แต่ว่าเรายังไม่ได้รู้จักกันเลยนะผมเทครับผมด็อกส์ครับผมอละไรครับแต่ว่าฉันไม่ชอบหมานะ ขอตัวก่อนนะจ๊ะ๊ายบายคนสวยใจไร้าอู้มเจมโอ้โหเป็นยังไงฮะดั่ไม่ยิ่งผู้เดียเนี่นีู่บงตัมแล้วโอ้ยใครมันสมกับเก่งเพาแน่สามคนเท่าล็อ่สุดในหมู่บ้านแล้วแต่ว่าเป็นหมาเขาเป็นหมาอย่างตื่นแะเว้ยอ้ ไม่ยอมแพ้เป็นหมากะมีหัวใจแมนถึงเขามึนวะตัวทำให้ว่านั่นมันเป็นหมาเท่าสองว่าจะเป็นมูมันเท่าก็เป็นหมากละวะมพ้เมื้อเนพวกบ้านเนี่ยข้าวสามคน รอทด่สุดแล้วแม่้ยแม่เบิดสามบานสี่บานคุ้มเนื้อคุ้มตาคุ้มเทิงคุ้มลาคุ้มเจียงคุ้มทะแง่เข้าดีแลกสามคนเก่งเมียซีดูนาตาดีซื้อลยเออมันจะสี่ไหมโอเคสิ่บูรู้จักมันจะรอเทสามคนสามมุมกูขอถามมึงยังมึงพอบ๊อ กูบ่ยอมซี้ดําแม้เท่งูกูกูขอถาม